ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ ฉากนี้ ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ พบกับบาทการแสดงจาก ลูกทุ่งสวยลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวัญนุกาแสงปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจ โอ้โห
กราบน้องพี่ ท่านที่มี เมตตา กราบน้อง
ประมือสักครั้งเป็นแรงใจกับจิ้งหรีดขาววงเทวัญครับ
ที่มา วันนี้ กราบน้อง ทั้งหญิงชายที่ใจดี กราบน้องพี่ให้โชคดีมีเมตตา มาขายอะไรข้างหน้าวะเนี่ย
พร้อมด้วยน้องกิมบวยดอก ทานตะวัน
อย่าเว้นนานสิ ขอ สรรเสริญเสียงนางเอกลิเก อาจไม่แพ้ อย่ารวนเร มาชมจิ้งหรีด รักนางนายทั้งหญิงชายที่ใกล้ชิดมาชมไม่ชื่นจิตฝากใจ ไว้ กับแฟนแฟน วันนี้ซุ้มเสียงแหบแห้งไปกลับทานไปด้วยนะคะ กันค่ะ รุ่งแสง รังสี ขอบคุณนะคะ แผ่รัศมี ทั่วเมือง ฉลอง พระองค์ ทรงเครื่อง จำหลักเรื่อง เหลือลาย อันความสวย เราไม่ เป็นสอง ช่างพุด พอง อำไพ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณด้อมโลมาฮะ
ขอบคุณนะคะ จากทุกๆสถานที่เลยนะคะ
องค์หญิงไหมคะเนื้อยังอยู่ไหมคะเห็นเขาแทงเข็มขัดนะ อันนี้ด้องอะไรอ่ะ อันนี้ด้อง
กิมบวย
ของเราด้อง
ฮะ
กิมบวย
โลมา
มีด้อมไหม
อันนี้โอ้โหเป็นเด็กด้วยจะเล่นก็ไม่ได้ เอาด้องอันนี้ด้องปะ
ขอบคุณนะคะ
ด้องปลาปะกระเป้าอะ
จากพิจิตรขอบคุณจากมโนรมขอบคุณ
เอาเสียบมาที่ดอกเลยลูกดอกนี่ดอกได้ไหม
บ้านจิ้งหรีดขาวขอบคุณจากกรุงเทพด้วยนะคะ
เสียบให้ตรงหน้าผากเลย
เนี่ยเสียบไม่ค่อยคล่องวันหลังไปดูบ่อยๆนะ
ให้มาบ่อยๆจะได้คล่อง
จะไปสอน
เสียบไม่ค่อยคล่องเลย
น้องเขายังเด็กอยู่
ฉันเองทรงมาดามว่าศรีสุราง
ถวายบังคมพระหญิงหม่อมชั้นสันบุรีเพคะ
ผู้ตายแล้วชื่อเหมือนกันเลย ทุกวันนี้เราอะออกมาอยู่อีกสถานที่หนึ่งมาฝึกฝีมือเพลงดาบไม่รู้ว่าท่านพ่อท่านแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง
นั่นสิเพคะองค์หญิง
และเป็นช่วงเดียวกับ ราชธิดาของ ศรีวิชัยพระองค์เดชก็เดินทางมาถึง
พระน้องนาง มีอะไรเหรอเนี่ยมาหาเสพี่ถึงที่นี่
ขอกราบลาเสด็จพี่เพคะเจ้าพี่ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
เรื่องอะไรเหรอช้ามีเรื่องอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้กองทัพของสิงหราชราเชนบุกประชิดติดเมืองเราแล้วเพคะเสด็จพี่
พระช่วยจริงเหรอ
พี่เพคะ เสด็จพ่อให้มาตามเสด็จพ่อสู้ไม่ได้ ให้เสด็จพี่ไปตามคนดีมีฝีมือมาสู้กับสิงหราชราเชนเพคะเจ้าพี่
ความแค่แน่นในสวงเอ่ยถึงดวงใจความแค่แน่นในสวงเอ่ยถึงดวงใจ จะแก้แค้นมันให้ได้ เอ่ยไอ้ใจชั่ว
รู้แล้วว่าบ้านเมืองเกิดการวิกฤตจะต้องช่วยเหลือบ้านเมืองในส่วนใดได้บ้างสิ่งหนึ่งคือหา
ไปกันเถอะ